พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักธุรกิจหญิงเก่งรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะทำธุรกิจมาแค่ 6 ปีเท่านั้นแค่แต่ว่าตอนนี้ต่อยอดมาถึง 3 ธุรกิจด้วยกันนะคะแต่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไร เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ อย่างห้องนี้ที่เราเห็นนะคะก็ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของธุรกิจของเธอเลยนะคะ ชื่อว่า Dance Me Up แต่วันนี้จะเป็นวันทำการสุดท้ายแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวให้เจ้าตัวเล่าให้เราฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้ายนี้เป็นจุดตั้งต้นของธุรกิจเราเลย
อ่า พอพูดสุดท้ายแล้วขนลุกเลยจริงๆแล้วไม่ใช่สุดท้ายแต่ว่าจะเป็นสุดท้ายของห้องนี้
<laughs> ห้องนี้
แล้วก็จะย้ายไปฝั่งตรงข้าม
ค่ะซึ่งใหญ่กว่าเดิมมากนะคะใหญ่กว่ามาสัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
3-4 เท่าตัวมั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
ดูแล้วทรงน่าจะดีขึ้นทีเดียวนะคะคำถามก็คือทำไม
ค่ะ ค่ะ
ถึงปรับเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เดิมทีก็ทำในงานศิลปะอยู่แล้วเนอะคือเป็น
อืม ค่ะ
ผู้พากย์ด้วยเสียงการ์ตูนนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะการ์ตูนวอลดิสนีย์ค่ะ
เต้นบัลเล่ด้วยเล่นเปียโนด้วยแต่กลับมาทำธุรกิจ
ค่ะ
ที่เป็นเกี่ยวกับบัลเล่
เอาจริงๆยังงงๆเลยค่ะว่าตอนแรกที่เดินเข้ามาเนี่ย24 ปีเองอ่ะเดินเข้ามายังเป็นแบบนิสิตแบบจบปริญญาโทเนาะแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่เราทำเป็น
อือฮึ
research จบของคณะculture management ของจุฬาลงกรณ์เราก็เอ๊ะกะทำไปเพื่อเหมือนสนอง
อ๋อ
need เราไม่คิดว่ามันจะเติบโตแล้วต่อยอดไปได้แต่เราก็ลงทุนลงแรงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รักจริงๆรักห้องนี้มากแต่เรามองว่ามันทุกอย่างมันบีบให้เราต้องโตอ่ะแล้วเราจะอยู่กับที่เหรอเราก็ต้องตามมันไปใช่ไหมคะในเมื่อมันมีโอกาสก็ต้องคว้ามันเอาไว้โอกาสไม่ได้แบบมาง่ายๆเนาะก็เลยคิดว่า
ค่ะ อือฮึ อืม อืม ค่ะ อะฮะ
เอาหน่าห้องนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงข้ามก็ให้คนอื่นที่เขาได้เริ่มต้นธุรกิจมาลองทำดูจากห้องนี้ดูก็ได้เนาะคิดเป็น positive แล้วก็
อะฮะ ค่ะ อืม
Dance Map ก็ยังอยู่แล้วเราก็ขยายเพิ่มเป็น Fight Me Up แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรียนดนตรีกันด้วยใช่ไหมสถาบัน
ใช่แล้วค่ะ
Play Me Up ค่ะ
อะฮะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้ครูกิฟมีวันนี้แต่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนตอนนี้มีนักเรียนกี่คนแล้วคุณครูเนี่ยมากน้อยแค่ไหนผู้ปกครองมาให้กำลังใจกันยังไงเดี๋ยวไปติดตามครูกิฟกันเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องบัลเล่ Dance Me Up แล้วนะคะกับครูกิฟต์ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องที่ 2 6 ปีใกล้เคียงกันเนาะกับห้องแรกที่ทำธุรกิจมานะคะเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืม ทุกอย่างที่กิฟได้ผ่านพ้นอุปสรรคมาเนี่ยกิฟจะมองให้มันเป็นการ think positive คือคิดบวกหนึ่งนะคะแล้วก็เห็นว่าทุกอย่างคือครูของเรา
เวลาเราเลือกคุณครูหรือว่าเลือกคนมาทำงานกับเราเนี่ยเราต้องมี การเลือกยังไงต้องเป็นคนแบบเดียวกับเราไหมหรือว่าต้องต่างกันแบบไหน
ค่ะจริงๆกิ๊บมองว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนเราถ้าต่างยิ่งดีแต่ต้องรู้จักใช้แบบว่าวิธีทรัพยากรที่เรามีให้ได้ประโยชน์สูงสุดที่สุดคนนี้เก่งเรื่องนี้ปล่อยเขาไปทำเรื่องนี้คนนี้เก่งเรื่องนี้ปล่อยเขาไปทำเรื่องนี้ตัวเราเองจะเบาแต่กว่าที่จะปล่อยได้เราต้องเริ่มจากตัวเองก่อน
ค่ะ อืม อืม
เพราะผู้บริหารทุกคนจะมีปัญหาที่ว่าไม่อยากปล่อยกิ๊บก็เป็นแต่ท้ายสุดต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็
ใช่
กิ๊บมองว่าบุคลากรที่เราได้มาเวลาเราคัดเนี่ยคำว่าครูสำคัญ กิ๊บอยากได้คนเก่งทุกที่อยากได้คนเก่งมาอยู่ในองค์กรอยู่แล้ว
ค่ะแต่เราเห็นมีบัลเล่บอยด้วยผู้ชายมาเรียนบัลเล่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ นี่ อยู่ข้างหลังข้างหลังนี่กำลังยืดย่ออยู่
อ่า <laughs>
น้องชอนคนไหนเป็นบัลเล่ต์บอยยกมือขึ้น
อ่า
ไหนมาโชว์ตัวหน่อยสิ
แล้วผู้ชายก็เล่นบัลเล่ได้
ได้
ครูกิฟแอบกระซิบมาให้ด้วยนะคะว่าทาง Dance Me Up เนี่ยมีทุนให้กับบัลเล่บอยเพราะว่าจะได้มาเป็นคู่เต้นให้กับนางเอกตัวน้อยที่น่ารักน่ารักเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ สำหรับอายุของน้องๆหนูๆนะคะที่จะมาเรียนบัลเล่นั้นก็มีตั้งแต่2ขวบครึ่งเป็นต้นไปค่ะแต่ว่าถ้าเด็กเล็กแบบ2ขวบครึ่งนี้ก็ต้อง Dance with Mom นะคะหรือว่ามีคุณแม่มาร่วมเต้นด้วยไล่ไปเรื่อยๆเห็นบอกว่าอายุมากสุดเนี่ยมีคุณย่าอายุกว่า60ปีค่ะเคยมาเต้นเป็น line dancing ด้วย สำหรับคลาสของครูกิฟนะคะตอนนี้มีรวมกันกว่า100 คลาสแล้วนะคะทั้งที่ Dance Me Up Fight Me Up และ Play Me Up ค่ะส่วนคุณครูก็มีถึงเกือบ30 ชีวิตด้วยกันครูกิฟบอกนะคะว่าจริงๆไม่อยากให้เป็นแค่สถาบันในการสอนเท่านั้นแต่ว่าอยากให้เป็น community หรือสร้างสังคมที่มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่นะคะรวมถึงวัยรุ่นและคนสูงอายุที่มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ
나 혹시 몰라 경고하는데 잘 들어. 지금 위험해. So dangerous. 자꾸 나 를 자극 하지
อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังก็เป็นอีกคลาสหนึ่งเป็นคลาสเต้นนี่คลาสอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ K-pop ค่ะ
<laughs> น่าจะมีน้องๆชอบเอา
เป็น private
private นี่คือ
ใช่คือที่เนี่ยจะมีเป็นเรียนแบบ Open Class คือมาจอยได้เลยหรือจะมีกลุ่มเป็นแก๊งกันมาอยู่แล้วแล้วก็
รวมตัวกัน
รวมตัวกันแล้วก็มาเรียนก็จะได้ในราคาที่พิเศษ
ค่ะก็แล้วแต่เราก็เลือกได้อยากเต้นเพลงอะไรของวงไหนอันนี้วงไหนคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้วงอะไรคะเด็กๆ EXO
<laughs> เพราะฉะนั้นก็
ครูกิ๊บก็ไม่ค่อยรู้หรอก
<laughs> แล้วแต่ความชอบของเขานะคะแต่ที่นี่จริงๆไม่ได้สอนเฉพาะเรื่องของในคลาสอย่างเดียวเราสอนเรื่องการเข้าสังคมกับน้องๆด้วยเราเห็นครูกิฟก็จะบอกเสมอว่าสวัสดีนะแล้วก็ต้องมีวินัยนะแล้วก็ในเรื่องของการเคารพผู้ใหญ่ด้วยแล้วปลูกฝังไปยังไงคะเรื่องพวกนี้
<laughs> ค่ะ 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 ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาทุกคนจะสวัสดีอยู่แล้วแหละแต่เราจะเพิ่มคุณค่าเข้าไปว่าสอนให้เขาแบบว่าไหว้สวยขึ้นเจอผู้ใหญ่ไหว้ใกล้ๆนะแล้วทำยังไง
ค่ะ
คือกิ๊บมองว่าIQ อย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องมาคู่กับ EQ
อ่า
เดี๋ยวนี้มี SQ อีก Socialize ต้องเป็นด้วย
อ๋อใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเก่งเต้นอย่างเดียวแล้วเวลาเข้าสังคมไม่เป็น หรือว่า academic อย่างเดียวเราไม่รู้ว่าจะเข้าผู้ใหญ่ยังไงคือกิ๊บมองว่ามารยาทสำคัญเพราะเราเป็นคนไทย
อืม อ่าฮะก็ต้องช่วยๆกันนะคะทั้งผู้ปกครองเองก็ฝากไว้ที่เราก็เลยก็ช่วยดูแลเขาด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ คือต้องสอนให้ทุกอย่างอะค่ะ สมมติว่าไม่ใช่แค่มาเรียนอย่างเดียวผู้ปกครอง โอ้แล้วคนที่มาเรียนที่โรงเรียนนี้เป็นระดับแบบอาจารย์เนาะเขาฝากลูกไว้กับเราเราก็ต้อง train ลูกเขาให้ดี
ค่ะ <laughs> อืม
เนาะก็คือก็ต้อง มีทุกอย่างครบ 360องศาค่ะ
ค่ะ มาถึง Fight Me Up นะคะอันนี้คือเทควันโด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหลายช่วงวัยมากเลย
ใช่ มีตั้งแต่จิ๋วจนโตๆเลยก็มีค่ะ
เด็กๆก็คือ5ขวบ6ขวบก็เล่นได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ สัก 4:30ก็เริ่มได้แล้วค่ะ
แล้วประโยชน์ของกีฬาเทควันโดคืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆแล้วกีฬาทุกชนิดนะเนาะก็ได้ความแข็งแรงความยืดหยุ่น
อ่า
เทควันโดเนี่ยได้มากที่สุดก็ระเบียบวินัยด้วย
อืมเพราะว่า
ค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีการสอนที่แบบว่าจะต้องทำตามขั้นตอนเหมือนคล้ายๆบัลเล่ต์อย่างเงี้ยเป็น
อ๋อเป็น step
step แล้วก็เนี่ยคุณครูก็จะเป็นแนวแบบ เข้มแข็ง
ค่ะ
ฝึกให้ผู้ชายเป็นผู้ชายจริงๆ
อ่าฮะ
แล้วก็เรียนรู้กฎระเบียบด้วย
แข็งแรงเออ
ค่ะ
แล้วบัลเล่เองล่ะคะจริงๆเสน่ห์ของบัลเล่เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับเทควันโดบางส่วนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ จริงๆแล้ว มันเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันในจุดที่ว่าบัลเล่ต์มันจะเป็นของผู้หญิงหวานๆแต่ท้ายที่สุดแล้ว
หวาน
ผลลัพธ์อ่ะมันก็คล้ายๆกันว่าฝึกระเบียบวินัยก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงยืดหยุ่นก็ได้เนาะแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยฝึกความจำเพราะครูกิ๊ฟมองว่าเรียนที่โรงเรียนมันก็เยอะแล้วเนาะถ้ามาทำ
ค่ะ <laughs>
activity ที่แบบว่าสามารถพัฒนาสมองด้านแบบว่า EQ IQ อะไรเงี้ยผสมผสานกันมันก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะแล้วทำไมเราถึงมาในเรื่องของ Fight Me Up ต่อยอดจาก
ค่ะ
Dance อะคะ
คือจริงๆคิดง่ายๆเลยว่าทำ dance แล้วเด็กบัลเล่ต์ผู้หญิงเยอะมากแล้วก็เห็นแบบเด็กผู้ชายมาเกาะดูกันก็เลยคิดว่าเฮ้ยผู้ชายจะมาเต้นบัลเล่ต์ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรือจะเป็นฮิปฮอปก็เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดก็เอ๊ะมีอะไรที่มันสามารถตอบโจทย์ให้พ่อแม่ที่เขามีลูกผู้หญิงแล้วมีลูกผู้ชายเรียนในที่จามจุรีได้ด้วย
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยคิดเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเป็น Fight Me Up เป็นตระกูล
อา
Me Up อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะค่ะใช่
<laughs> ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งการต่อยอดครั้งล่าสุดแต่ไม่ใช่แบบปกตินั่นหมายความว่าเดิมทีเนี่ยคุณกิฟต์ตั้งมาตั้งแต่
ค่ะ อืม
day one เลยทั้ง Dance Me Up แล้วก็ Fight Me Up แต่ล่าสุดเดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปคุยกันแล้วก็กว่าจะได้มาเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ก็คือ Play Me Up นะคะธุรกิจใหม่ล่าสุดแกะกล่องเลยของครูกิฟต์นะคะแต่ต้องบอกว่ากว่าจะได้มาก็ไม่ง่ายเหมือนกันเล่ฟังหน่อย
ค่ะ คือจริงๆแล้วบอกไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้จริงๆสอนเปียโนเหมือนกันตอนเด็กๆแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะไปทางด้านเปียโนจนสุดคือไม่ได้เก่งเปียโนขนาดแบบ
อือหือ จะเป็น expert เป็น professional ขนาดนั้น
โอ้แบบ expert ขนาดนั้นแต่เรา train เด็กเล็กคือเป็นดนตรีเด็กเล็กและพัฒนาจนเขาแบบว่าสามารถไปสอบอันนี้กิฟพอทำได้แต่คราวนี้เราก็เลยเหมือนไม่ได้มองว่าตรงนี้จะเป็นของเราแต่ก่อนหน้านี้จะมีเหมือนนักธุรกิจที่เขาลงทุนเอาไว้เป็นโรงเรียนเก่านะคะคราวนี้เขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะไม่ได้ทำแล้วเอาเล่าสั้นๆเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
คราวนี้เราก็มองเห็น opportunity ว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่ทำแล้ว แล้วยังไงเราอยู่ที่จามจุรีมาเนี่ย6 ปีแล้ว
ค่ะ
ถ้าเขาจะเลิกทำเสียดายที่จังเลย
เสียได้แทนเขาด้วย
เสียดายแทนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยโทรไปคุยกับเขาว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำแล้วจะยุบเลยจริงๆหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นโอกาสว่าเอานะครูกิฟไหนๆเคยทำด้านดนตรีเปียโนมาแล้วเราชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยคิดว่าลองดูสักตั้งนะ
เปียโนมาแล้ว ค่ะ อ่าฮะ